โยสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็อยู่กับผมแล้วนะครับ Catsgaming นะครับ ซึ่งขออนุญาตลดเสียงเกมกันก่อนนะครับ เสียงดังทีเดียวเชียว โอเคครับ ก็วันนี้เราอยู่ในเกม ANIME VANGUARDS นะครับ ซึ่งเป็นแนวเกม Tower Defense นะครับ ซึ่งก็ยังไม่เคยได้ลองนะครับ เราก็จะมาสัมผัสกันในวันนี้นะครับ ก็คือนี่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับ มีไกด์สอน โอเค ก็น่าจะเป็นการพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ ก็คงเลือกลฟโฟนะครับ เพราะผมชอบอยู่แล้วเกี่ยวกับลูฟี่นะครับ โอเค ก็จะมีกิลนะครับ เบื้องต้นก็มีการแนะนำและก็ได้เพชรนะครับผม ก็จะไปที่ Summoner Unit นะครับ มีการสอนนะครับเพื่อนๆ เราข้ามสอนเลยได้ไหม คือจริงๆมันก็เป็นแนวที่ เรารู้อยู่แล้วนะครับว่า มัน เล่นยังไงเนาะ ฟรีหนึ่งครั้ง และเราได้ อ๋อโอเคนะครับ ตัวนี้คือได้ตัวเงินเลยก็ถือว่าโอเคนะครับ น่าจะใช่ เพราะว่าทุกแมปเป็นตัวเงินอยู่แล้ว คืออะไรนะใน AnimeLaststand ก็เป็นตัวเงินอ่ะ ต้องนะครับเป็นตัวเงิน แล้วก็ได้เพชรมาด้วย มีการสุ่ม ซึ่งจะมีตัว secret ในตู้นะครับ มี เมดูซ่า อากาสะ แล้วก็จาโอ โอเค แล้วก็ยังไม่ค่อยรู้อะไร เดี๋ยวเราก็ ไปดูกันก่อน มีกล่องจดหมายนะครับ มี อะไรเอ่ย มีเพชรให้ โอเค รับไปก่อน อันนี้คือต้องเวล 30 นะครับ เราถึงจะได้ภายใน 30 วัน โอเค ไม่เป็นไร เราก็ รอได้นะครับ แล้วก็ ไม่มีพวกlevel reward หรอ เรา อ๋อ เมื่อกี้เขาบอกว่าให้ไปไหนนี่ มี quest ไหม โอเค นี่คือ ให้ไป rotate อ๋อ จะได้วิต้า โอเค เราจะไป rotate อยู่ที่นี่นะครับ ก็จะได้ quest ก็คือจะได้เวจิต้ามาสำหรับ ผู้เล่นใหม่สินะ เพราะฉะนั้นผมก็จะ roll ใส่ตัวนี้แล้วกัน คิดว่าน่าจะมี buff เงินนะครับ โอเค มี Fortune นะครับ เป็น buff เงิน 2.5% กดไปเลย ได้แรงได้เล้งนะครับ โอเค ได้ระยะ ไม่เป็นไรครับ คือเป้าหมายของผมก็คืออยากได้ตัวที่จะสามารถเอาไปผ่าน story ได้ ต้องผ่าน ผ่านทั้งหมด 3 อันนะครับ ค่ากิวหรือเปล่า ไม่ คือเราเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ Reload Stat อ๋อ แล้วก็มานี่ เป็นการ อันนี้เป็น Restat นะครับ เป็น Restat ซึ่งก็ รีไปเถอะ อันตัวนี้ก็รีได้อยู่แล้ว ไปไหนต่อ Win Story Mode นะครับ ก็คือต้องไปเล่น Story Mode นะครับ 1 ตา เราสามารถกดเล่นได้เลยปะ เราก็จะวาร์ปมาที่นี่ แล้วเราก็จะเข้าไป สร้าง ด่านเยอะมากเลยนะครับ ก็เคยเห็นผ่านๆมาบ้างนะครับ แล้วก็อีกอย่างมันเป็นแบบแนว Tower Defense มันก็เป็นแนวทั่วๆไปอยู่แล้วครับ ไม่ได้ต่างกัน แล้วผมก็เล่น Anime Last Stand อยู่แล้ว ซึ่งคงคิดว่ามันไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับ อยู่ที่ ผมคิดว่าอยู่ที่ skill แล้วก็เอฟเฟกต์ซะมากกว่านะครับ โอเค แล้วทำไมมันลูฟี่ผมโดนแบบนี้เนี่ย โอเค อันนี้ผมปรับภาพสูงแล้วใช่ไหม จะมีประสบการณ์คูณ 2 นะครับ อีเวนต์ตอนนี้ จะกดข้ามขึ้นอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดเอฟเฟกต์ก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันน่าจะ เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่เป็นไร ลืมไปนะครับ เรา beginner เรา ลืมเลย ก็ว่าทำไมมันไม่ตาย โอเค มีการกด auto ไหม ไม่มีหรอ auto ไม่ได้ ก็ต้องอัพมือนะครับเพื่อนๆ อัพมือ อัพมือ นี่คือ เป็นการใช้ความสามารถ โอเค เราก็อัพไป อ๋อ มีการอัพแล้วก็จะเพิ่มของมานะครับ อ๋อ ค่อนข้างน่าสนใจ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าตั้งค่ามีอะไรที่มันอันนั้นอีก อันนี้คือ restart คืออะไรเอ่ย ยังไม่รู้เหมือนกัน น่าจะเอาไว้ฟาร์มหรือเปล่า โอเค เอาไปก่อนนะครับ เอาไปก่อน วางได้3ตัวเป็นพื้นฐานนะครับ โอเค ไม่แย่นะครับเพื่อนๆ ถือว่าเป็น first impression ที่ดีภาพก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ โมเดล แต่ยังไม่เห็นถึงความอลังการครับ ไม่ได้เข้าข้าง Anime Last Stand นะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะตัวแค่เป็นตัวแรธรรมดานะครับ ก็ยังไม่มีความ อลังการอะไรนะครับ เหมือน Anime Last Stand ขนาดนั้นนะครับ ซึ่ง ผมก็เล่นมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ Anime Last Stand เนี่ย ก็คือก็ชอบนะครับ หลงในความอลังการของ skill มัน แต่นี้ก็จะเป็นอีกซีรีส์หนึ่งนะครับ เพราะว่า พยายามจะหาคอนเทนต์ที่เพื่อนๆชอบนะครับ ก็เห็นทุกคนชอบดูแนว Tower Defense นะครับ จากเปอร์เซ็นต์ การดูนะครับในช่องผมนะครับ ก็จะเป็นAnimeLast Stand นะครับ Anime Ranger แล้วก็ Blue Lock กับ Blox Fruits นี่รู้สึกว่าไม่เท่าไหร่ ผมก็คงจะ เป็นการแค่รีวิวลองเล่นเฉยๆนะครับ ถ้าผลตอบรับดีนะครับ ผมก็จะเล่นตัวนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ เล่นให้เพื่อนๆดูเป็นซีรีส์ยาวเหมือนกับ Anime Ranger X แล้วก็ Anime Last Stand เลยนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ แนะนำกันมาได้นะครับว่าควรหาตัวไหนนะครับ ซึ่งตอนนี้สมองผมก็เริ่มจะเอ๋อไปหมดแล้วนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะ จำข้อมูลของเกมไหนก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Anime Last Stand หรือว่า Anime Ranger นะครับ ก็คือแบบเอ๋อไปเลย คือไม่สามารถปรับคูณได้ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นตัวชี้วัดความเสียหายก็คือถ้าไม่โอเค จริงๆเราไม่จำเป็นต้องดูก็ได้ โอเค ก็อัพเลยครับไม่เป็นไร ชิวๆไป 15 ดันค่อนข้างที่จะใช้ระยะเวลานะครับ ผมเสียใจตรงที่ว่ามันไม่มีคูณผมไม่ชอบเกมอะไรที่มัน นานขนาดนั้น แต่ว่าก็ เรื่อยๆไปครับผม ตอนนี้อยู่ที่เวฟ 12 นะครับ เวฟ 12 ระหว่างตั้งแต่เราเริ่มมาเลือกตัวละครนะครับเพื่อนๆ เลือกตัวละครแล้วมาเล่นเนี่ย จนฝึกแล้วก็มาเล่นใน act แรกเนี่ยในด่านแรกของ story ก็คือเราใช้เวลาไป 8 นาที นี่ผมไม่รู้ว่าผม ทำเวลาช้าไปหรือเปล่า หรือว่าเป็นเพราะเกมมันช้านะครับ อยากจะเห็นได้ว่าเกม Anime Ranger มันก็เป็นเกมแนว auto นะครับ ส่วน Anime Last Stand เนี่ยก็มันมีคูณ 3 มันก็ยังพอย่นระยะเวลามาได้นะครับ อันนี้ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ค่อยๆชิวๆไป ผมก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปตัวนี้แบบหวือหวาอะไร เพราะว่า ผมก็ค่อนข้างที่จะมีงานประจำด้วยนะครับเพื่อนๆก็จะแบ่งเวลามาให้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบ อาจจะไม่ใช่เป็นไกด์นะครับ อาจจะไม่ใช่ไกด์แนะนำหรือว่าอะไรขนาดนั้นก็ จะมาเล่นให้เพื่อนๆดู บ่อยๆแล้วกันนะครับผม โอเค เป็น wave สุดท้ายนะครับ 15/15 โอ้ ใจจะขาด แต่คิดว่าได้เบจิต้ามาก็น่าจะ work ขึ้นนะครับ ถึงมันจะไม่เร็วก็เถอะ เพราะมัน ไม่ได้ โอเคเบจิต้าเข้ามา ถือยอมรับนะครับว่าภาพสวยมากครับเพื่อนๆ skill ก็ออกมาแบบมาค่อนข้างที่จะโอเคเลย ออกแบบมาค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ โอเคได้1ด่านก็จะได้ประมาณ160เพชรนะครับผม โอเค เราต้องกลับไปที่ล็อบบี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะเอา โกจิต้าเบจิต้าของเรานะครับ โอเค นี่คือไม่ต้อง โชว์แล้ว แล้วเราก็จะ รับเพจมา ผ่านหมดหรือยัง โอเคเราได้เวจิต้ามาแล้วนะครับ ก็โอ้โหค่าวาง 1,200 เป็นระดับเทพนิยายหรือง่ายๆก็คือ Celestial นั่นเองครับเพื่อน ก็จะมีการบอกธาตุ นะครับ บอกอะไรหลายๆอย่างนะครับ สามารถล็อกได้ ฟิวชั่นได้ คุ้นเคยคืออะไร อันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันต้องค่อยไปศึกษาอีกทีหนึ่งนะครับ ผมยังไม่ได้ดู meta เลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้คือ ต้องกดไลค์และเข้าร่วมกลุ่มนะครับ โอเค เดี๋ยวเราค่อยกดมาย้อนหลัง โอเค มี level milestone นะครับ ก็ น่าจะทุกๆ5เลเวลหรือเปล่า โอเค ทุกๆ5เลเวลนะครับ ก็จะได้ของรางวัลมา มีอะไรอีกนะครับ เดินชม map กันก่อนนะครับ วันนี้ Oasis น่าจะเป็นด่านนะครับ Odyssey นะครับ เป็นด่าน มี emote นะครับ มี Lift Shop Lift Shop ก็น่าจะเอาไว้ซื้อของ เอาไว้แลกของนะครับ มี Summon มี Gold Merchant มีอัปเกรดนะครับ อันนี้ก็จะใช้ทองในการซื้อนะครับ พวกนี้ก็เป็นพวกเอาไว้อัปเกรดนั่นแหละครับ น่าจะเอาไว้อัปเกรดหรือ Evo โอเค เดี๋ยวเราไปดูนะครับ เรามีอยู่ 2,000 เพชรนะครับ ก่อนจากกันเพื่อนๆเรามา ดูความเกลือของเกมนี้กันเถอะว่าเราจะได้ประมาณไหน หายากนี่ก็คือแรใช่ไหมครับ โอเค เราจะเอาหายากออกไปเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่ต้องการอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะได้ทั้งหมด 4 นะครับ 4 ชุดนะครับ 4 ชุดก็คือ 4 ครั้งนั่นเอง ทั้งหมด 40 ตัวเราจะได้ ระดับเทพนิยายมาประดับอีกไหม เราไปดูกัน ไป ฮิโนสุเกะ โอเค เวจิต้า หายไปแล้ว โอเค โอ้ ได้ อันนี้มานะครับ เขาเรียกว่าอะไร เพน เอาเนซึเกะ และก็เจนเอส โอเคครับ อันนี้ก็ไม่เกลือนะครับเพื่อนๆ ถือว่าโอเคเลย โอเค ไปอีกหนึ่งครั้ง นารุโตะ ได้คาคาชินะครับ อิทาชิ เนซึโกะมาอีกแล้ว โอ้ ดูได้เยอะจัง โอ้ ได้เมดูซ่าครับเพื่อนๆ โอเค โอเคเลย น่าจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับ สำหรับ เกมนี้นะครับ ANIME VANGUARDS ถ้ามาอีกสักหนึ่งตัวหน้าเนี่ย ได้จาโอมาเนี่ย ผมจะหลงรักเขาทันที และมันจะมีคลิปต่อไปอย่างแน่นอน เจนอสนะ เจนอสเป็นร่างแค่ epic นะครับ อากาสะ เพื่อนๆ อากาสะมาหน้าตู้มา2นะครับ ถือว่าคุ้มหรือไม่คุ้มครับเพื่อนๆ คือมันมีโอกาสได้ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าจะมีโอกาสก็คือพวกนี้เยอะที่สุด ตัวนี้ 50% แต่ไม่ออกคืออะไรกันครับเนี่ย คืออะไรกันครับเนี่ย โอ้ มีทรงจินอู โอเค 500 โลสุดท้ายนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย พิกโกโล ไม่ออก อีกสักอันหนึ่ง ดูผลประกอบการนะครับเพื่อนๆว่า 2,000 เพชรเราได้อะไรกันบ้าง ก็คือเราจะมีได้ที่คิดว่าใช้งานได้ก็จะเป็น 2 ตัวนี้นะครับ แต่ว่าด้วยช่องก็ยังไม่สามารถทำอะไรได้เยอะนะครับ ก็จะมี เวจิต้า เมดูซ่า นะครับ ดู skill ได้ด้วยหรือเปล่าว่า เป็นยังไง นี่เปิดข้อมูลไม่มี ก็มีอากาสะนะครับ ซึ่งถ้าให้ผมเลือกผมคงเลือกอากาสะนะครับ เพราะผมชอบนะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ANIME VANGUARDS นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้ามี EP หน้าเพื่อนๆอยากดูอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ